วันนี้ทองขึ้นนะคะแล้วที่เราซื้อมาเลยก็ได้มาเท่านี้เลยใส่กระเป๋ากระเป๋าก็ไม่เอื้ออำนวยเลยแต่ไม่เต้นแม้แต่น้อย กระเป๋าคือแบบ feel ทะเลมาก วันนี้ทองขึ้นนะคะแล้วก็เลยเอาทองที่เก็บเอาไว้ซื้อไว้ตั้งแต่บาทละหมื่นแปดหมื่นเก้านะคะเอาออกมานะคะมามามาเก็งกำไรนะคะก็มาขายกับร้านที่เราซื้อมาเลยก็ได้มาเท่านี้เลย
เขาจะไม่ต้องปั่นแล้วเพราะว่ามันออกมาจาก
พนักงานแบบบริการดีมากๆนะคะ เอาเงินใส่กระเป๋ากระเป๋าก็ไม่เอื้ออำนวยเลยแต่ไม่เต้นแม้แต่น้อยกระเป๋าคือแบบ feel ทะเลมาก คนหยิบกระเป๋าคือไม่รู้คิดอะไรอยู่ แม่ก็บอกแบกไม่ไหวแล้วปวดแขนมาก ก็เก็บเงินใส่นะคะที่ทางร้านเพิ่งถอนออกมาจากทางธนาคาร ก็ได้กำไรบาทละประมาณหมื่นกว่าบาทก็ให้ทิปพี่ดาวนะคะไปห้าร้อยบาท
สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้นะจ๊ะทองขึ้นหนักมากจ้ะก็เลยเอาทองที่เก็บหอมรอมริบนะจ๊ะตั้งแต่ทำงานเลยจ้ะห้าบาทสิบบาทนะจ๊ะได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บซื้อเก็บนี่จ้ะทองรูปพรรณใครให้มาเอาออกมาขายหมดแล้วจ้ะนาทีนี้จ้ะทองขึ้นจ้ะอยู่บนดอยหนาวมากรอคอยมาหลายปีนาทีนี้ต้องไปแล้วจ้ะเก็บของใส่กระเป๋าจ้ะเอาทองใส่กระเป๋าไปด้วยจ้ะเบอร์กงเบอร์กินอะไรไม่สนแล้วจ้ะเอาทองใส่เอาวิตามินใส่ลงไปจ้ะออกจากบ้านเลยจ้ะเอาสะพายโอ้โหมันหนักจริงจ้ะเธอกระเป๋าจะแหกหรือเปล่าจ้ะจระเข้เอาไปใส่ถุงผ้าดีกว่าจ้ะ safe สุดนะจ๊ะรีบออกจากบ้านจ้ะกลัวราคาทองมันเปลี่ยนจ้ะพอไปถึงที่ร้านนะจ๊ะปรากฏว่าทองขึ้นอีกสามสิบจ้ะเธออะไรกันเนี่ยแล้วนั่งรออยู่ยืนรออยู่รอพนักงานปรากฏว่าราคาทองขึ้นลงขึ้นลงตลอดจ้ะเธอมีการเปลี่ยนแปลงสวิงมากเลยจ้ะแต่ยังไงฉันก็ยังได้กำไรจ้ะเพราะซื้อตอนนั้นไม่อยากจะบอกก็เลยขนออกมาขายทองรูปพรรณก็ไปขายที่หนึ่งนะจ๊ะเขาก็ต้องดูก่อนจ้ะของจริงของปลอมอะไรยังไงซื้อจากไหนนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าก็ทำแบบเรื่องราวจ้าแล้วเราก็ได้เงินสดมาจ้ะเธอเงินสดปึ้งใหญ่ๆเลยเธอของใหม่เลยจ้า ตายแล้วเซ็นชื่อรับเงินจ้า รอคอยนาทีนี้มานานมาก กระเป๋าเดินทางนอกจากใส่เสื้อผ้า ใส่เงินสิจ้ารออะไร รีบกลับบ้านจ้าอุ้ยไปแล้วนะเธอ รอคอยวันนี้มานานมาก บาย